Cloud News
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีชาวโลก
วันนี้ที่ Sky City ดูคลึกครื้นกันมากเลยนะข่าวดี
แน่นอนค่ะ วันนี้เป็นวัน Big Cleaning Day ของ Sky City นี่คะ
จริงด้วย ลืมไปเลย เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บกวาดก้อนเมฆให้เรียบร้อยกันดีกว่าเนาะข่าวดี
ได้เลยค่ะ Clouden แต่ก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้ที่โลกของชาวโลกมีอะไรน่าสนใจบ้าง
กล้องทะลุเมฆ
กล้องทะลุเมฆ
ดูสิ ตรงนั้นมีเด็กๆช่วยกันทำความสะอาดเยอะแยะเลย ดีจริงๆ
ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขนาดหิมะตกแล้วก็ยังช่วยกันทำความสะอาดเลยค่ะ ขยันจริงๆเลย
เอ๊ะ แล้วตรงนั้นอะไรลอยอยู่บนน้ำแข็งกันเนี่ย เราเอาขึ้นจอให้ทุกคนช่วยดูกันดีกว่าไหมข่าวดี
ได้เลยค่ะ Clouden อ๋อหมีขาวนั่นเองค่ะ ที่อยู่บนน้ำแข็งที่ลอยอยู่กลางทะเล น่าสงสารจังเลยค่ะ
นักวิจัยชาวโลกบอกว่าหมีขั้วโลกกำลังจะไม่มีบ้านอยู่กันแล้ว เนื่องจากภาวะโลกร้อนและถูกชาวโลกรังแก
โดยหมีขาวขั้วโลกจะพบมากในประเทศแคนาดา ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของหมีขาวเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันจำนวนของหมีขาวลดลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะแม่หมีและลูกหมี
ซึ่งทำให้การขยายพันธุ์ลดลงไปในทุกๆปี โดยนักวิจัยยังสังเกตว่าการลดลงของหมีขาวสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
เพราะพอโลกร้อนขึ้นก็ทำให้แผ่นน้ำแข็งที่เป็นบ้านของหมีขาวละลายหายไป จนหมีขาวไม่มีบ้านอยู่นั่นเองค่ะ
และตอนนี้หมีขาวก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วในอเมริกาเพื่อให้ทุกคนช่วยกันดูแลครับ
ดีมากๆเลยค่ะ เราลองมาทำความรู้จักกับหมีขาวกันดีกว่า Polar Bear หมีขาว
หมีขั้วโลกหรือหมีขาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวใหญ่มาก หนักราว ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม สูงได้ถึง สาม เมตร จัดว่าเป็นสัตว์บกที่กินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ครับ
ที่อยู่ของหมีขาวก็คือโซนขั้วโลกเหนือ โดยอาศัยอยู่ร่วมกับแมวน้ำ วอลรัส และหมีขาว ไม่เคยได้เจอกับนกเพนกวินเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะนกเพนกวินส่วนใหญ่จะอยู่ทางขั้วโลกใต้ต่างหากครับ ยังมีความลับของหมีขาวอีกนะครับ จริงๆแล้วหมีขาวไม่ได้มีขนสีขาวนะครับ
ขนของหมีขาวจะเป็นใสๆไม่มีสี ตัวของหมีขาวก็จะสีดำ แต่ที่เห็นว่าขนสีขาวก็เพราะว่าเป็นการสะท้อนแสงและสะท้อนสีขาวของหิมะนั่นเอง
ความสามารถพิเศษของหมีขาวก็คือ กัดได้แรงกว่าปลาฉลามขาว และวิ่งได้เร็วเท่าๆกับม้า ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว โอ้โห
และที่หมีขาวทนต่อความหนาวเย็นได้ขนาดนี้ ก็เพราะมีชั้นไขมันที่ตัวที่หนามากๆ และขนละเอียดถึงสองชั้นแน่นไปหมดทั้งตัว หมีขาวจะใช้ชีวิตบนพื้นน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ ทำให้มีเท้าที่ใหญ่เพื่อกระจายน้ำหนักเวลาอยู่บนพื้นน้ำแข็งบางๆได้ และที่อุ้งเท้ามีขนรองอยู่ ช่วยทำให้ไม่ลื่นเวลาบนพื้นน้ำแข็งอีกด้วย
แต่ด้วยภาวะโลกร้อนตามด้วยภาวะโลกเดือดในตอนนี้ทำให้น้ำแข็งขั้วโลก ซึ่งเป็นที่อยู่ของหมีขาวละลายเร็วกว่าปกติ
ทำให้บ้านของหมีขาวค่อยๆหายไป ส่งผลกับหมีขาวที่มีอยู่ และลูกหมีที่เกิดใหม่ ทำให้หมีขาวมีจำนวนลดลงไปทุกๆปี ไม่ดีเลยนะคะ เรามาช่วยดูแลสัตว์โลกกันดีกว่านะคะ แค่ทุกคนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม ไม่ทิ้งขยะลงพื้นลงน้ำ และสร้างมลพิษเพิ่มขึ้น แค่นี้หมีขาวก็จะมีบ้านอยู่เหมือนที่พวกเราได้อยู่บ้านกันแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ใครๆก็ชอบอยู่บ้านของตัวเองใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมสนใจข่าวรอบๆตัวด้วยนะ เพราะมีความรู้อยู่ในทุกข่าวนะ
เพราะมีความรู้อยู่ในทุกข่าวนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไปเร็วค่ะคลาวเดนเร็วๆ รีบเก็บของเลยค่ะ
ฮะ อะไรกัน รีบไปไหน
ก็ไปทำความสะอาดสกายซิตี้บ้านของเรายังไงล่ะคะ ลืมแล้วหรอ
จริงด้วย ลืมไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า